คนไทยมีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามหลากหลาย มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติครบถ้วน คนไทยเราเป็นคนจิตใจดีมีเมตตามากๆ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คนไทยเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรามีร่มโพธิ์ร่มไทรที่อบอุ่นและปลอดภัยมาโดยตลอด เราโชคดีที่สุด เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันสูงสุด เรารักความสงบ รักความยุติธรรม มีความสามัคคี คนไทยมีอารมณ์ขันได้เสมอแม้ยามเจอวิกฤตต่างๆ ร่าเริง ใจกว้าง ใจถึงพึ่งได้ เป็นมิตรเข้ากับผู้คนได้ง่าย คนไทยยิ้มง่ายมีมารยาทที่ดี รู้จักกาลเทศะ มีความอ่อนหวานในตัว ภายนอกดูอ่อนหวานจิตใจเข้มแข็งแต่ไม่กระด้าง ชาวต่างชาติจึงได้ขนานนามให้เราว่า สยามเมืองยิ้ม เราจึงเป็นที่รักของผู้คนที่ได้พบเจอและรู้จัก ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นหรือเชื้อชาติใดๆ คนไทยมีอิสระในทุกๆด้านในการใช้ชีวิตของตัวเอง เราจงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นคนไทย อยู่ในผืนแผ่นดินที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สำคัญเวลาเดือดร้อน คนไทยเราไม่เคยทอดทิ้งกัน นี่แหละคือความเป็นไทยและคนไทยที่แท้จริง